สวัสดีค่ะ ก็หลายๆ อี พี ที่นันจังท่องไปหลายอาทิตย์แล้วนะคะ นันจังก็ท่องนามกันไปได้สี่กันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่นันจังจะท่องนามกันแล้วนะคะ ก็คือเป็นกันที่ห้านั่นเองค่ะ ตวาทโยวิภัตติสัญญาโยกวจิตโตปัญจมยัตเถ ตาระถะสัตตมิยาสัพพนาเมหิ สัพพโตทิกิสมาโว หิงหังหินจนัง ตัมมหาจะ อิมัสสมาหทาจะ ยะโตหิงกาเล กิงสัพพัญเยกยะกุหิทาทาจนัง ตัมมหาทานิจะ อิมัสสมาระหิทุนาทานิจะ สัพพสะโสธามหิวา อวันโนเยโลปัญจะ วุฒัสสะโชอิยิเทสุ ปสัทธัสสะโสจะ อันติกัสสะเนโท ภารหัสสะสาโท อัปปัสสกัน ยุวานันจะ วันตุมันตุวีนันจะโลโป ยะวตังตารณทการานัง พยัญชนานิ จารยะชการตัง อัมหะตุมหะนตุ ราชะ พรัมมัตตะสขะสัตถุปิตาทีหิ สมานาวะ อิตินามกะเปปัญจโมกันโท นามสุตตังนิธิตัง